สวัสดีครับ วันนี้เป็นวิชาเกษตรนะครับ อันนี้คือนักเรียนของเรา วันนี้เรามาเรียนวิชาเกษตรสิ่งที่เห็นตรงนี้คืออะไร
นักเรียน
ทราบไหมครับ อันนี้คือข้าวเปลือกนะครับ อันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่น ตอนนี้นะฮะเรากำลังมาดูนะครับว่าข้าวเปลือกเนี่ยข้างในมันมีอะไรอยู่นะครับ อ่ะเราก็ลองแกะมันดูนะพอแกะออกมาปุ๊บ หน้าตาเหมือนอะไรครับ เหมือนข้าวสารใช่ไหมฮะ ข้าวนะครับ อันนี้ถ้าเป็นแบบนี้เป็นข้าวเปลือกเนี่ย เป็นแบบนี้นะ อันเนี้ยเราเอาไปแช่น้ำไว้สักสองวัน เราก็เอาไปหว่าน มันก็จะงอกเป็นต้น แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ละ อย่างนี้เพาะไม่ได้ละ อันนี้เราต้องเอาไปหุงกินละ นะ ไม่อย่างนี้เราก็ทำซูชินะครับ คราวนี้พอเราแกะออกมาแบบนี้เนี่ยเห็นไหม จะมีตรงนี้ มันจะมีเม็ดอยู่ แล้วก็จะมีตรงนี้ มันหลุดหายไป ไอ้ตรงนี้เขาเรียกจมูกข้าว
ถูกค่ะ
อ่า จมูกข้าวเนี่ย มันจะเป็นคือตัวตัวต้นอ่อนของข้าว เวลามันงอกเนี่ย ไอ้ต้นเนี้ยมันจะงอกเป็นต้น ส่วนไอ้ตรงเนี้ยเป็นอาหาร เป็นอาหารเลี้ยงตัวอ่อน อ่า ไอ้ตัวเนี้ยบางทีถ้าเป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเรียก endosperm คือจะเป็นตัวที่แบบเป็นสะสมอาหาร เราก็เอาตรงเนี้ยไปหุง หุงกินนะ ถ้ามันเราไปแช่น้ำแล้วมันงอกอาจจะเป็นต้นเล็กๆขึ้นมา อันนี้คือข้าวที่เราไปเพาะนะครับ เพาะจากเมล็ดแล้วคราวนี้มันโตแล้ว เราหว่านแบบแน่นๆอย่างนี้ก่อนนะครับ เพื่อตอนนี้คือเป็นแปลงต้นกล้า เดี๋ยวเราจะถอนกล้าแล้วก็ไปปักในนาตรงนู้นแบบนี้ นี่เริ่มออกนาก็คือเอาต้นกล้าเนี่ยไปปัก ปักเป็นแถว นี่อย่างนี้ถอนอย่างนี้ได้เลย นี่เห็นไหม เห็นเม็ดข้าวไหมยังอยู่เลยเห็นไหม ที่อธิบายเมื่อกี้
อ๋อ
ไอ้ต้นนี้มันงอกจากตรงจมูกออกมา นี่เห็นไหมนี่เม็ดเปลือกมันอยู่เลย อ่ะโอเคมาถอนกันมาดูความแตกต่างระหว่างข้าวกับหญ้า ข้าวเนี่ย ต้นมันจะแข็ง ต้นมันจะแบน ส่วนหญ้าเนี่ย ต้นมันจะกลมและนิ่ม ลองจับดู
อ๋อ
อ่า อ่ะลองดูข้าว มันจะแบนและแข็งเห็นไหมอ่า อันนั้นคือข้าวกับหญ้าความแตกต่าง แล้วก็ข้าวเนี่ยใบมันจะชี้แบบนี้ ใบจะชี้ เนี่ยส่วนนี้ อันนี้ก็ชี้เหมือนกัน แต่มันจะลงนะ อ่า โอเค เอาต้นใหญ่ๆก่อน ต้นเล็กๆ เดี๋ยวค่อยเอาไป เยอะมากเลย
อันนี้ต้นแบนๆนะคะ แล้วก็แข็งๆ แล้วก็ดึงเลย
ก็ถอนเร็วมาก ก็จะถอนแบบ
อันนี้คือต้นกล้าที่เราเพาะแล้วปลูกเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะ
อ่า
เราต้องล้างรากนะคะ เพราะว่าถ้ามีดินติดอะแบบเนี้ย มันจะดำลำบาก
มันจะไปดำลำบาก
ใช่
จุ่ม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 เขาทำอย่างนี้เลย พอถอนออกมา ถ้ามันมีน้ำเงี้ยมันถอนง่าย เขาทำงี้ แล้วก็ ลองดิ นี่ทำงี้ เพื่อเคาะดินออก
นักเรียนทำตามทุกอย่างเลย นักเรียนดีมาก
อ่ามันต้องเป็นหลักสูตรธรรมดาเวลาเขาถอนกล้าเนี่ย น้ำถอดน้ำจะแฉะๆประมาณเนี้ยที่ยังไม่ล้างรากกับล้างรากแล้ว
อืม
เห็นไหมดินจะไม่มีเกาะ มันทน ทนมาก เราจะไปตัดยอดออกกัน
ทำไมต้องตัดยอดคะ
มันจะได้แตกใหม่แล้วก็เวลาดำปุ๊บมันจะได้ลดการคายน้ำ
ลดการคายน้ำลดการคายน้ำ
อืม ก็ใบไง ก็ลดลดใบมันไง นี่ อ่าลองไหม
เฮ้ย
อ่ะ
โหลองทุกอย่างอยู่แล้วครับ นักเรียนคนนี้
นักเรียน
ระวังมือนะคะ
เสมอกันเตาะให้มันเสมอกันก่อนเตาะ
เอาประมาณไหน
เตาะให้มันเสมอกันก่อน เนี่ยเอาไปปลายเลย
ไปไป ประมาณนี้นะคะ
อ่าได้ ค่อยๆนะจับดีๆ โอเค
เออ
ไม่ยากเห็นไหม
เก่งอ่ะ
โอเค สมมติว่าเวลาเขาถอนกล้าวันนี้แล้ววันนี้ยังปลูกไม่ทันเขาก็จะมัดแล้วก็ไปแช่น้ำไว้
อ๋อ อืมเออเคยเห็นเคยเห็น
อ่า อ่ะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวต้นให้ต้นดำเองอ่ะนู้น ต้นนะ นี่ อ่าลงมาก่อน ประมาณสามต้นจับอย่างนี้ อ่าจับอย่างนี้อย่างนี้ จับอย่างนี้อ่าโอเคแล้วใช้นิ้วโป้งนิ้วโป้งนำเพราะเวลาเราดำเนี่ยเราใช้นิ้วโป้งกดลงไป เนี่ยอย่างนี้นะ กดลงไปนิ้วโป้งกดลงไป มันก็จะอยู่ นิ้วโป้งกดลงไปกดลงไป กดลงไป เห็นไหมมันจะอยู่เห็นไหม นี่ก็ห่างระยะประมาณเนี้ย ประมาณเท่าดีประมาณ นี่เราก็เอาหญ้าออก